สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับ Blox Fruits นะทุกคน แล้วก็อยู่กันในเกม The Flash นะทุกคนวันนี้เอ้วันนี้เราจะมาเป็น The Flash กันนะทุกคนนี่ดู The Flash เพื่อนสิ สุดเท่นะทุกคน เราต้องไปตรงโน้นนะทุกคน อาชญากรอยู่ตรงโน้นนะ Flash Time คือตัว C อุ้ยทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหทุกคนผมเป็น The Flash ผมชื่อแบร์รี่อัลเลน ผมผู้ชายที่เร็วที่สุดในโลก ผมคือ The Flash โอ้ยกดกด shift เพื่อ boost นะทุกคน นี่กด Q คือ Speed Up อ้าวอาชญากรหายไปแล้วนะทุกคน ก็ Speed นี่ทุกคน โอ้ downtown โอ้ทุกคน โอ้ F ใส่ชุดเทคนิคดูท่าเหยียบทุกคน ไปทุกคนไป ตอนนี้เราสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคน สี่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราไปจัดการเจ้าพวกอาชญากรนะทุกคน ไปเลยอีกหนึ่งพันอีกหนึ่งกิโลเมตร อีกแปดร้อยเมตรทุกคน โอเท่มากเลยทุกคน โอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยเราไวมากทุกคนเราไวมาก โอ้ คืออะไรทุกคน ตอนนี้เราไวมากทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นมันบั๊กหรืออะไรทุกคน เราวิ่งไวมากทุกคนโอ้ ว้าวตัวตัว นี่ทุกคนนี่นี่ โอ้ยโอ้ยผมคือแบลเลียนเลน ผมคือแบลเลียนเลน ชายผู้ที่เร็วที่สุดในโลก โอ้ทุกคน ยังไม่ตายนี่ทุกคนนี่ แล้วเราจะ อ่ากด C เพื่อ อ๋อ เราใส่ชุดยังไงนะทุกคน ทำไมเราถึงไม่มีชุด หรือเราต้องไปซื้อชุดอะ โอเค login วันแรกได้เงินนะทุกคน เอาเงินไปทำอะไรได้ ซื้อชุดนะทุกคนโอ้ย Reverse Flash ทุกคน Reverse Flash โอ้ ผมอยากได้ชุด The Flash ต้องหาชุดมาจากไหน อ่านี่ทุกคนเปลี่ยนชุดนี้ได้ทุกคน โอ้ Reverse Flash ทุกคนเราจะเป็น Reverse Flash กันนะ โอ้ทุกคนตอนนี้ ผมเป็น Reverse Flash ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ Reverse Flash ที่ไหนเขาทำความดีนะทุกคน Reverse Flash เขาเป็นคนเลว เขาคนนั้นคือใคร เขาคนนั้นมาจากไหนไม่มีใครทราบ แล้วเราเกมก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ย เฮ้ยเขานอกรอบแล้วนะทุกคน โอ้เขาเขาเร็วมากเลยทุกคนโอ้ โหทุกคน เรายังเป็น The Flash ผู้น้อยอยู่ทุกคนเรายังวิ่งช้าอยู่เลยนะ เราเป็น The Flash ผู้น้อยทุกคนเราวิ่งเร็วมาก โอ้โหโอ้ มันอัปเกรด speed ได้ทุกคน นี่อัพเลย อัพเลย โอ้ทุกคน top speed ผมสี่ร้อยแล้วนะทุกคน นี่คูณสองเลยนี่ ผมเร็วที่สุดในโลกจริง เร็วมาก The Flash ผมคือ The Flash เอานี่ทุกคนดูท่าจบ โอ้ทุกคนโอ้ผมเร็วมากทุกคน นี่ทุกคน เบียวเลยนี่ เอาความเร็วอย่างเดียวนะทุกคน บูทเลยนี่ ตูตูห้าร้อยกิโลเมตรทุกคน โอ้เร็วมากเร็วมาก นี่ ถ้าหยุดนี่เท่จริงๆเลยนะทุกคนถ้าหยุดโคตรเท่เลย ผมแบบ เบเลียนบอม เบเลียนเลนปอม นี่ทุกคนโคตรเท่ โอเคทุกคนเรามาถึงช่วงแจกโอ้ยโอ้ยแจกโค้ดกันแล้วนะทุกคนนี่ โค้ดแรกนะทุกคน ห้าร้อยไลค์ทุกคนพิมพ์ตามผมได้เลยนะ อ๋อต้อง join group ก่อนนะทุกคนเพราะฉะนั้น ออกไปทำการ join group ก่อนนะทุกคน ไป join group เข้ากัน ต้องกดไลค์ก่อนต้องกดไลค์กันต้องกดไลค์เข้ากัน แล้วก็ join group นะทุกคนวิธี join group ก็คือกดมาที่ developer นะทุกคนแล้วก็ join community นะทุกคน เมื่อจอยเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มเป็น The Flash กันได้เลยนะทุกคนแล้วแล้วทีนี้เราจะกรอกโค้ดสำหรับโค้ดแรกนะทุกคน ห้าร้อยไลค์นะทุกคนนี่ใส่เลยแล้วก็มีเครื่องหมายตกใจสองอันนะทุกคนนี่ ได้หก หกพันเก้าร้อย cash นะทุกคนแล้วก็หกพันเก้าร้อย เอ็กซ์ พี นะ ต่อมาเป็นนี่ทุกคน ใหญ่เจ็ดห้า เค นี่ทุกคนกดไปเลยวูได้ตังค์เยอะนะทุกคน แล้วก็นี่เหมือนจะได้ชุดนะทุกคนอันนี้ ทุกคนกรอกตามผมได้นะทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะ นี่ผม level up รัวๆทุกคนยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยนะ ไปทุกคน โอ้ยาวๆทุกคนยาวๆเลยนะ ยาวๆทุกคนยาวๆแจกโค้ดนะทุกคน สามร้อยไลค์ห้าร้อยไลค์ ผู้เล่นสามหมื่นคน สองร้อยห้าสิบไลค์นี่ทุกคนตังค์ผมเยอะมากนะทุกคนไม่ต้องไปจับอาชญากรแล้วทุกคน The Flash เขาก็รวยกันอย่างนี้แหละทุกคน โอ้ทุกคนโค้ดนี่ยาวหน่อยนะทุกคนนี่ Thank you you guys for สองร้อย อะไรเนี่ยสองร้อยเวท นอยมีนสองร้อยไลค์ คนเอาเป็นว่าคนนี้ยาวมากนะทุกคน อย่าเฟื่อยเลย ต่อทุกคนไปต่อใส่ต่อนะทุกคนนี่ใส่ตามผมได้นะทุกคน ใครอยากได้ของฟรีนะทุกคนนี่ใส่ตามผมได้เลยนะแต่ก่อนอื่นต้องไปจอยต้องไป join community ของเขาก่อนนะทุกคน เราดีๆไปแล้วทุกคนเราได้เชิญ ดีไปนะทุกคน นี่ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะทุกคน นี่ทุกคนเท่านี้เราก็ มีตังค์เยอะไปที่เรียบร้อยแล้ว แต้ม skill เรามีร้อยแปดนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราอัพอันไหนดีทุกคน Flash speed even more stamina increase your speed ดีทุกคน เขาบอกให้ช้าๆลงหน่อยนะทุกคน เอาเอาเอาไวสุดเลยนะทุกคน speed เพราะเราเป็น Flash เราต้องวิ่งไวนะทุกคน แล้วไงต่อ damage ทุกคน damage เราต้องต่อยแรงนะทุกคนเราเป็น The Flash เราเป็นหนึ่งใน Justice League นะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องต่อยแบบสุดโหดนะทุกคน Flash speed นี่ทุกคนส่งไวส่งเร็วส่งไว Thunder Express ไม่เกี่ยวนะ เอาไป Stamina นะทุกคน อัพเยอะๆหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเหนื่อยไว้ Boost Speed นี่ทุกคน เอาเยอะๆเลยโอเคตอนนี้เราใช้หมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ไหนมาดูที่ทุกคนว่า เราได้อะไรมาบ้างนะทุกคน อะไรเนี่ย Customize นี่มี Rebirth ด้วยนะทุกคน The Flash ที่ไหนเขามี Rebirth เนี่ยอุ้ย Face Off Justice Face Off Downtown Dash ไปเลยนี่ไปเลย Downtown Dash เดี๋ยวลองดูทุกคนทำอะไรได้ กระเป๋าเรามีพลังแห่ง The Flash นะทุกคน อุ้ย Limited Reward อุ้ย โอ้ยเพื่อนไวกันจังอะ spacebar คือกระโดดนะทุกคนขนาดเรามีหนึ่งพันความเร็วนะทุกคน ยังดูช้าเลยทุกคน เรามีแบบหนึ่งพัน speed แล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนหลังจากที่เรากดตัว C อีกครั้งหนึ่งพอเราวิ่งไวมากทุกคนโอ้ เราได้ที่สุดท้ายนะทุกคนได้ตังค์นิดเดียวเองหกบาท รวมไปทำไมนะเออชนชนโอ้โหทุกคนโอ้โห โอ้ทุกคนเร็วมากโอ้ยมันเร็วเกินควบคุมแล้วนะทุกคนมันเร็วเกินการควบคุมแล้ว โอ้โห โอ้มันเร็วมากทุกคน โอ้ทุกคนเร็วมาก เราจะพุ่งไปจัดการเจ้า criminal เจ้าพวกป่วนเมืองนะทุกคน อย่างรวดเร็วโอ้ยเลยทุกคนเลยนะโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยทุกคนโอ้ย การเร็วไปมันก็ไม่ดีนะทุกคน แย่ทุกคน อ๋อนี่ Flash time ทุกคนเวลามันจะช้าทุกคน เวลามันจะเดินช้านะถ้าเราใช้ Flash time นะทุกคนนี่ นี่อ๋อ โอเคผมเข้าใจแล้วทุกคน Flash time มันคืออะไรนี่ คือเวลาที่ ทุกอย่างจะช้าลงนะทุกคนนี่ทุกคน นี่โอ้ทุกคน แล้วเราค่อยกู้ระเบิดนะทุกคน เอา ไม่มีให้กดปุ่มแล้ว เฮ้ยไม่ทันแย่ทุกคน แย่แล้ว ผมเปิด macro เลยเปิด macro เลย เกมบอททุกคนโอ้ จบ จบ แบรี่เลนผมตาย โอเคทุกคนก็ต้องจบไปแล้วนะสำหรับเกม The Flash ในวันนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะทุกคน แล้วก็ถ้าชอบอยากให้เล่นเกมไหนแมปไหนทุกคนคอมเมนต์กันได้นะ ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่นให้นะทุกคน ผมไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายไก่ปูจ้าปิ้ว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 